ครับสวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับและรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านหลังจากทางภาครัฐเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มมีมือถือสมาร์ทโฟนกันไปแล้วในโครงการลงทะเบียนเงินดิจิตอลคนละ 10,000 บาทตอนนี้นะครับหลายๆท่านเลยนะครับทั้งลงทะเบียนแล้วและยังไม่ได้ลงทะเบียนและในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนแล้วอาจจะเจอปัญหาต่างๆขึ้นมามากมายนะครับรวมไปถึงนะครับผมคนที่นะครับ1บ้านเนี่ยอาจจะมีมือถือใช้เพียงเครื่องเดียวนะครับก็คือสมาร์ทโฟนนะครับผมอาจจะมีเครื่องเดียวนะครับแต่ในบ้านเนี้ยมีคนที่สามารถรับสิทธิ์ได้นะครับอาจจะเป็น 2 3 4 5 คนประมาณนี้นะครับแต่เราจะทำอย่างไรล่ะครับผมในเมื่อมือถือมีเครื่องเดียววันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีนะครับผมลงทะเบียนและใช้มือถือเครื่องเดียวในการรับสิทธิ์ใช้สิทธิ์เงิน 10,000 บาทกันนะครับมือถือหายเปลี่ยนเครื่อง วิธีย้ายสิทธิ์ที่สมัครไว้แล้วเนี่ยมาอยู่อีกเครื่องหนึ่งทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับในคลิปนี้วิธีเปลี่ยนสถานะการลงทะเบียนนะครับหลายๆคนนะครับตอนที่ลงทะเบียนคงจะเห็นนะครับว่าสถานะมันจะมี 1 2 3 4 5นะครับตามคลิปที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ1ก็คือนะครับสำหรับกลุ่มที่ เข้ามาในแอปทางรัฐโดยที่ยังไม่เคยสมัครแอปทางรัฐนะครับผมจะขึ้นสถานะที่1สถานะที่2คือกลุ่มคนที่ สมัครแอปทางรัฐแล้วแต่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จเสร็จสิ้น สถานะที่3นะครับคนที่สมัครแอปทางรัฐแล้วนะครับยืนยันตัวตนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพอสมัครก็จะขึ้นสถานะที่3ทีนี้ก็จะต้องรอ4กับ5นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมวิธีการเปลี่ยนสถานะจาก1และ2ให้มาเป็น3เพื่อรอ4 5ทำอย่างไรนะครับเพราะบางคนตอนนี้ยังค้างอยู่1 2อยู่หลายวันแล้วนะครับดังนั้นนะครับมีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะเลยครับว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับให้มันเป็น3เหมือนคนอื่นประมาณนี้นะครับสิ่งของที่ใช้เงิน 10,000 บาททางรัฐซื้อไม่ได้วันลงทะเบียนกลุ่มคนไม่มีมือถือนะครับผมและรวมไปถึงนะครับคนที่สมัคร หลัง1สิงหาคมนะครับไม่มีปุ่มเมนูสมัครสมาชิกนะครับคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยครับผมมีทุกอย่างในคลิปนี้เลยครับ อันดับแรกนะครับผมขอบอกรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ เคยสมัครแอปทางรัฐไปแล้วนะครับผมย้ำนะครับว่าเคยสมัครแอปทางรัฐไปแล้วนะครับและรวมไปถึงนะครับคนที่มือถือหายอยากจะเปลี่ยนเครื่องนะครับผมย้ายสิทธิ์มาอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มคนที่นะครับ มือถือหายเปลี่ยนเครื่องนะครับวิธีย้ายสิทธิ์มาอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่นะครับผม ต้องการใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือมีมือถือ1เครื่องเนี่ย อยากจะใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือว่ามีมือถือ1เครื่องโอเคครับพูดใหม่เนาะมีมือถือ1เครื่องแต่ว่ามีหลายคนนะครับผมอันดับแรกนะครับก็ให้นะครับเข้าไปที่แอปทางรัฐได้เลยนะครับ คุณจะเห็นนะครับผมคำว่าเข้าสู่ระบบ อันนี้จะเป็นของคนที่เคยสมัครแอปทางรัฐนะครับ และมีรหัสผ่านหรือสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับผม ถ้านะครับท่านมีรหัสผ่านมีสมัครสมาชิกแล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นทั้งมือถือใหม่นะครับ หรือจะย้ายไปมือถือเครื่องอื่นก็ได้นะครับ แต่เราต้องดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้ามานะครับ ตรงเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ มันจะมีคำว่าบัญชีผู้ใช้ก็ใส่รหัสบัตรประชาชนลงไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนแรกที่เราเคยสมัครแอปทางรัฐ หลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ นี่คือวิธีการเข้าสู่ระบบสำหรับคนที่อาจจะเปลี่ยนมือถือ หรือซื้อเครื่องใหม่มาแล้ว มือถือหายก็ทำแบบนี้นะครับผมโหลดแอปทางรัฐนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่ท่านเคยตั้งไว้นะครับ กับแอปทางรัฐก่อนหน้านี้ครับผมแค่นี้เองครับ ต่อไปนะครับผมในส่วนของคนที่นะครับผมต้องการนะครับ ก็คือหนึ่งบ้านอาจจะมี2คน3คน4คนนะครับผมก็ให้เข้าระบบนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เข้ามาเลยครับ มันก็จะขึ้นชื่อของท่านเห็นไหมครับผมคุณสมศักดิ์นะครับ เห็นไหมครับผมด้านบนขวามือนะครับ อันนี้คือคนที่1นะครับเข้าไปแล้ว ทีเนี้ย คนที่2ล่ะ สมัครสมาชิกแล้วจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือกลุ่มนี้จะต้องเคยสมัคร เขาเรียกว่า แอปทางรัฐไปแล้วด้วยนะครับ มีรหัสผ่านแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีชื่ออยู่ด้านบน ท่านสังเกตดูนะครับ ขวามือล่างมันจะมีคำว่าตั้งค่าให้กดไปครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ มันจะมีคำว่าออกระบบ เห็นไหมครับผม ออกระบบนะครับ พอท่านออกระบบแล้วนะครับ ก็ให้นะครับผมคนที่2นะครับ เข้าระบบนะครับ แล้วนะครับ ถ้าต้องการออกระบบนะครับ ผมก็ให้กดมาตั้งค่านะครับ ผมแล้วก็ เข้ามาได้เลยครับ เลื่อนลงมาล่าสุดด้านล่างเลยก็คือออกระบบนะครับทำอย่างเงี้ยสลับไปครับ คนที่1คนที่2คนที่3ได้เลยครับผมสำหรับกลุ่มคนที่มีมือถือเครื่องเดียว แต่เคยสมัครแอปทางรัฐไว้แล้วประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ คงจะไม่งงอะเนาะครับเนาะโอเค ต่อไปครับผมมันจะมีกลุ่มที่นะครับเพิ่งจะเข้ามาสมัครหรือ รับสิทธิ์ดิจิตอล10,000 บาทหลัง1สิงหาคม มันจะเป็นกลุ่มๆนะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมพูดทีละกลุ่มไปแล้วนะครับผมตั้งแต่กลุ่มที่แค่เปลี่ยนเครื่องนะครับผมกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ เคยสมัครแอปทางรัฐไว้แล้ว แต่ว่า ต้องการใช้สิทธิ์นะครับผมก็คือสลับกันเข้าสลับกันออกนะครับและกลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่สมัครนะครับผมรับเงินลงทะเบียนดิจิตอล 10,000 บาทหลัง 1 สิงหาคมมันจะไม่มีนะครับเมนูสมัครสมาชิกดังนั้นท่านจะยังคงเข้าไม่ได้นะครับผมและกลุ่มคนที่อยู่สถานะ 1-2 เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็คือกลุ่มนี้แหละกลุ่มที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกแอปทางรัฐยังไม่เคยยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะขึ้นแค่1หรือ2เท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับผมก็ให้ท่านทำตามผมได้เลยนะครับกลุ่มนี้ก็คือนะครับ ให้นะครับผมเข้าไปที่ Google นะครับ Google บนมือถือท่านจะมีทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า Digital ID ครับผม Digital ID หลังจากนั้นนะครับเมนูบรรทัดแรกแถวบนจะเขียนว่าศูนย์รวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการกดเข้าไปครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับเขาจะให้เรานะครับ กดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะครับเลื่อนหน้าจอลงมามันจะมีติ๊กถูกนะครับผมให้เรากดยินยอมครับ พอกดยินยอมแล้วนะครับเขาจะเขียนว่าพิสูจน์ตัวตนนะครับการพิสูจน์ตัวตนก็คือพิสูจน์ด้วยบัตรประชาชนของเรานั่นเองครับผมใส่เลขบัตรประชาชนแถวบนครับและกดนะครับผมตรงคำว่ารหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนครับเพื่อจะได้ใส่รหัสหลังบัตรเพื่อพิสูจน์และยืนยันตัวตนกันเองนะครับผมประมาณนั้นหลังจากนั้นก็กดยืนยันครับ พอกดยืนยันแล้วมันจะขึ้นพิสูจน์ตัวตนครับตรวจทานใส่หมายเลขบัตรใส่ชื่อนามสกุลนะครับผมมาเดือนปีเกิดเข้าไปครับ ใส่เลขบัตรครับหลังบัตรด้วยนะครับผม กดยืนยันครับพอกดยืนยันแล้วนะครับผมมันจะขึ้นนะครับกรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียนครับก็ให้ตรวจทานให้ดีครับผมว่าชื่อนามสกุลตรงไหมนะครับหลังจากนั้นเขาจะให้สร้างรหัสผ่านตรงนี้แหละครับผมสำหรับคนที่เพิ่งจะ เข้ามาในแอปทางรัฐนะครับผมหลังจาก1สิงหาคมเนี่ยนะครับหรือประมาณ1สิงหาคมเนี่ยมันจะไม่สามารถสมัครสมาชิกได้ถูกต้องไหมครับนี่แหละครับผมการสมัครสมาชิกเพื่อเอาไปใส่ในแอปทางรัฐเพื่อแสดงข้อมูลตัวตนของท่านก็คือตรงนี้แหละครับผมกดคำว่านะครับ บัญชีผู้ใช้งานใส่หมายเลขบัตรประชาชนของท่านลงไปตั้งรหัสผ่านนะครับ8ตัวโดยมีภาษาอังกฤษผสมรวมกันด้วย8ตัวนะครับผมอย่าลืมนะครับและจดจำให้ดีนะครับว่า ตั้งรหัสผ่านอะไรไปเพื่อจะได้นำไปใส่ที่แอปทางรัฐนะครับผมตรงนี้นะครับผมสำคัญมากๆนะครับและหลังจากตั้งเสร็จแล้วก็กดยืนยันครับ พอกดยืนยันแล้วก็จะให้ใส่เบอร์มือถือนะครับแล้วก็กดขอรหัส OTP นะครับพอเขาส่งมาแล้วให้นำมากรอกช่องด้านล่างตรงคำว่ารหัส OTP แล้วกดยืนยันพอกดยืนยันแล้วนะครับผมจะมีนะครับข้อความแจ้งเตือนเข้ามาว่าระบบได้ส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์มือถือของท่านเรียบร้อยแล้วก็คือหมายถึงการยืนยันเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมพอเสร็จแล้วเขาจะมีให้ตรวจสอบข้อมูลชื่อนามสกุลต่างๆนะครับผมแล้วก็กดคำว่ายืนยันข้อมูลครับมันก็จะเท่ากับว่าลงทะเบียนนะครับผมดิจิตอล ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนะครับให้เรานะครับผมนำ ตัวเลขที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ บัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่านนะครับเข้ามาใส่ที่แอปทางรัฐครับผมก็คือกดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นก็ใส่บัญชีผู้ใช้ก็คือเลขบัตรประชาชนของเรา แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้ง 8 ตัวนะครับ ก็คือ เลข แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษผสมกันนะครับผม 8 ตัวที่ตั้งไว้นะครับ มาใส่ก็จะเท่ากับว่าท่านนะครับสามารถเข้าสู่แอปทางรัฐได้แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่เคยสมัครเลยก็คือคนที่เพิ่งจะ เข้ามานะครับตั้งแต่ 1 สิงหาคมเนี่ยมันจะไม่มีเมนูสมัครสมาชิกนะครับ ดังนั้นทำตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็จะ สามารถนำรหัสนั้นนะครับผมมาใส่ตรงช่องนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับ และคนที่นะครับผมเคยสมัครไปแล้วอยู่ 1 2 นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ทันทีนะครับ เพราะว่า มันเท่ากับว่าท่านเนี่ยได้ยืนยันตัวตนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสถานะจาก 1 หรือ 2 ก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ทันที รอ 4 5 นะครับ22 กันยายนครับผมพร้อมๆกันครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แอปทางรัฐนะครับ วิธีใช้มือถือ 1 เครื่องใช้หลายคนนะครับ แล้วก็มือถือหายเปลี่ยนเครื่องนะครับ วิธีย้ายสิทธิ์มาอยู่อีกเครื่อง วิธีเปลี่ยนสถานะการลงทะเบียนจาก 1 2 เป็น 3 4 5 ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับผมดูตรงนี้กันครับ เรามาดูตรง เงินดิจิตอลเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างและซื้ออะไรไม่ได้ สิ่งของที่ใช้เงินทางรัฐซื้อไม่ได้นะครับ ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา กระท่อม พืชกระท่อมนะครับ ผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำ เพชร พลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม เครื่องมือสื่อสาร อันนี้ห้ามนะครับผม 18 รายการนะครับ ส่วนที่ซื้อได้ก็จะเป็น สินค้าพื้นฐาน อุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ไก่ กะปิน้ำปลายาสบู่ ยาสีฟัน หมูไก่ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็คือสิ่งของใช้ในชีวิตประจำวัน การซื้อก็ซื้อภายในอำเภอตามบัตรประชาชนของท่านนะครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วในส่วนของกลุ่มที่ ไม่มีมือถือจริงๆนะครับ ก็คือไม่มีมือถือเลย อาจจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะครับ ไม่มีมือถือนะครับ หรือมีแต่ก็ไม่มีใครลงให้นะครับผมประมาณนี้กลุ่มนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้นะครับผม ใช้สิทธิ์ได้ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่นะครับ 16 กันยาถึง 15 ตุลานะครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะครับผมโอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วิธีอาจจะเยอะกันนิดนึงนะครับ แต่ว่า ครบนะครับทุกอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นหัวข้อคลิปแล้วนะครับว่าแอปทางรัฐวิธีใช้มือถือ 1 เครื่องใช้สิทธิ์ 10,000 บาทหลายคนก็คือถ้าคุณมีรหัสแล้วก็สลับกันเข้ากันออกนะครับ ส่วนคนที่นะครับมือถือหายก็คือเอามือรหัสของท่านที่สมัครไว้ก็ไปใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับโหลดแอปมาก็ใส่อีกเครื่องหนึ่งได้เลยครับผมในส่วนของคนที่ ไม่เคยนะครับผมมีรหัส เข้าแอปก็สามารถนะครับเข้าเว็บ ดิจิตอล ID แล้วก็ไปสร้างรหัสผ่านมาเข้านะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยคนที่อยู่ระดับ 1 2เนี่ยก็จะเปลี่ยนสถานะจาก รอยืนยันตัวตนก็จะมาเป็น 3 4 5 ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สิ่งของที่ใช้ได้ซื้อได้นะครับผม 10,000 บาทและซื้อไม่ได้นะครับผมวันลงทะเบียนกลุ่มไม่มีบัตรไม่มีมือถือนะครับ ไม่มีมือถือถูกต้องแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีครับ